สวัสดีครับพบกับช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ครับผม วันนี้ครับเราก็หลังจากเลิกงานครับผมเราก็มา ที่เดิมครับผมไอ้น้ำตกแคมป์ปาร์คครับผม สถานที่เดิม ที่ จารย์สุขมาคราวก่อนครับ หลังจากเลิกงาน6 โมงครับ ตะวัน ก็เริ่มตกดินเลยครับผม นี่ครับผม ที่เดิม เนี่ย น้ำตก เดี๋ยวเดินชมบรรยากาศก่อนนะครับผม ชมบรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศโอ้โหฝนตกลงเม็ดหน่อยครับผม ฝนลงเม็ด อากาศกำลังดีเลยครับผมฝน ตกลงเม็ด เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างนะครับน้ำตกจะอยู่ข้างล่างละเดี๋ยวเดินไปรับชมด้วยกันครับผม นี่ครับบรรยากาศ วิวนี่ครับ สวยงามครับผมติดไอ้รถไฟ ความเร็วสูงครับผม อยู่แถว มวกเหล็กนะครับ อยู่แถวมวกเหล็ก ข้างล่างจะเป็น ลำธารครับลำธาร น้ำตกนะครับ โอ้โห สวยงาม สวยงามมากครับ มากับทีมงาน เหมือนเดิมครับก็มีกำนัน หม่อมนะครับผม มีกำนันมีหม่อม ครับกำนัน ครับ บรรยากาศ ฝนตกลงมาครับเมื่อกี้ครับ ฝนตก นี่ครับ ใบไม้ก็เลยพัดปลิว ลงมา นี่ครับ กำนันกำลังเดินชมบรรยากาศอยู่ นี่ครับ พากำนันมา สูดอากาศ บริสุทธิ์ก่อนครับผม นี่ครับ ธรรมชาติ บำบัด นี่ครับโอ้โหน้ำ นี่ครับผม ดูบรรยากาศไปก่อนครับบรรยากาศค่ำๆ หลังจากฝนตกครับ ครับ กับข้าวทำกับข้าวกับแก้ม
ขอซื้อก็ น้ำเหม็น
โอ้น้ำใสดีอ่ะ
ตอนเหม็นมาน้ำมา
มันฝนตกเมื่อกี้ไอ้พวกไอ้ใบไม้พวกอะไรมันลง
น้ำใส
ปกติใบไม้มันจะไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ โอ้โห นอนครับฝั่งโน้น บอสวิทย์กับมัมกำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ ครับผม นี่ครับบรรยากาศ สวยงามครับ มาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับผม หลังจากเลิกงานมา ฝั่งนี้ครับหม่อมกำลังเซลฟี่อยู่ครับผม วันนี้หม่อมเต็มยศเลยครับวันนี้ อาบน้ำทาแป้งรอเลยครับหม่อมวันนี้ครับผม <laughs> อาบน้ำทาแป้งรอมาเลยครับ
ไอ้
ออเดอร์ก่อนครับออเดอร์ก่อนเมนู
ย่าไง ดินมันซุดนะ
ออเดอร์ก่อน
แล้วกลับไปบ้านได้ไหมเนี่ย
นี่ครับ
ดินมันซุดนะ
เมนูสวยๆเลยครับ
ข้าว
ออเดอร์ก่อนครับผม
กินทอดไก่ข้าว งานเข้าผมอีกแล้ว
จัดเมนูเบาๆไปก่อนครับวันนี้ออเดอร์
พวกเข้าเต็นท์ไหนผมมาจอดรถตั้งนานแล้ว
โอ้โหเจ๊กครับเจ๊กเชิญครับเจ๊กครับ ฮะ เจ๊กเชิญครับผม
2 วันนะ ให้เวลา2 วันนี่นะหม่อม
ครับ บรรยากาศรอบๆ ครับ น้ำตก สวยเย็นสบายครับผม อากาศเย็นสบาย ครับ โอเคครับผม คลิปนี้จารย์สุขก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จารย์สุขด้วยนะครับผมเป็นคลิปสั้นๆครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ